ส่วนในเรื่องของการเสริมดวงนะคนวัน พุธกลางวันนะคะได้ไพ่เดทนะคะทำบุญลงศพผ้าห่อศพหรือทำบุญกับคนเจ็บคนป่วยคนเสียชีวิตก็ได้หรือจะร่วมบุญ สร้างเมรุเผาศพสร้างศาลานะร่วมบุญสร้างศาลาสวดศพนะประมาณนั้นนะคะ นะคะไพ่ใบต่อไปนะคะได้ไพ่ The Sun นะหรือจะทำบุญกับมูลนิธิเด็กโรงพยาบาลเด็กก็ได้เป็นการเสริมดวงคุณในสัปดาห์นี้สีเสริมดวงให้ใช้สีส้ม สีขาวนะเอาสีสวยๆนะเอาสีส้มเอาสีขาวนะคะแล้วก็สีเหลืองทองเป็นสีเสริมดวงของคุณในสัปดาห์นี้ สื่อของคุณมาจากเด็กเล็กๆแล้วก็คนเจ็บคนเสียชีวิตในช่วงนี้หรือเลขสลิปเงินทำบุญลงศพก็ได้เป็นสื่อสำหรับเลขหน้าไพ่คนพุธกลางคืนสัปดาห์โทษค่ะเลขหน้าไพ่ของคนพุธกลางวันสัปดาห์นี้คือ13948นะจ๊ะ13948เป็นเลขหน้าไพ่ของคนพุธกลางวันสัปดาห์นี้ขอให้โชคดีค่ะ